พี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีทุกท่านครับผมพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างขอเชิญชวนชาวปทุมธานีออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีผมขออาสาทำงานดูแลพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีอีกครั้งให้โอกาสผมได้สารงานต่อริเริ่มงานใหม่ทำให้ปทุมธานีของเราน่าอยู่และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปเลือกผมพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีอีกสมัยนะครับ Next ปทุมธานีปทุมธานีต้องไปต่อไปต่อกับผมคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างชีวิตที่เหลือเพื่อปทุมธานีครับ
ไปเลือกพี่เจษฝากเอาไว้พอคนโกไปเลือกพี่เจษฝากเอาไว้พอคนโกเลือกเบอร์3โอ้โหอย่าลืมเด้ออายคำรณวิทย์นั่นไงไม่มีศูนย์เปล่าคำรณวิทย์นั่นไงไม่มีศูนย์เปล่าเลือกเบอร์3พวกเรา8 โมงเช้าขอกระซิบ โอ้ ละนา
ทำงานทันทีปทุมธานีไปต่อชีวิตที่เหลือเพื่อปทุมธานีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างกลุ่มคนรักปทุมเบอร์3เบอร์3เบอร์3คนจริงมีประสบการณ์พร้อมทำงานเพื่อประชาชนกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน 2567 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเป็นวันสำคัญที่ท่านจะต้องออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีแทนตำแหน่งที่ว่างลงกลุ่มคนรักปทุมเบอร์ 3 พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างเลือกผมทำงานได้ทันทีให้ปทุมธานีได้ไปต่อชีวิตที่เหลือเพื่อปทุมธานีโปรดเลือกพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างเบอร์ 3 พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีมีความรู้มีวิสัยทัศน์พร้อมพัฒนาจังหวัดปทุมธานีให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนด้วยนโยบายทำงานโปร่งใสไร้ทุจริตป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขุดลอกคูคลองกำจัดผักตบชวาต่อเนื่องเลือกเบอร์ 3 พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างอดีตนายกคนเดิมพร้อมทำงานได้ทันทีสานต่อรถไฟฟ้าโมโนเรลเส้นคลองหลวงลำลูกกาเชื่อมรถไฟฟ้าสีเขียวแดงแก้จราจรติดขัดจัดตั้งศูนย์การแพทย์ครบวงจร 8 แห่ง 7 อำเภอทั่วปทุมธานีจัดตั้งศูนย์กู้ชีพกู้ภัย Next Health 1669 ทุกอำเภอ ดูแลชีวิตทันสถานการณ์ สานต่อศูนย์พักพิงสุนัข แมวจรจัด ดูแลสวัสดิภาพสัตว์ กลุ่มคนรักปทุมพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง เบอร์ 3 ชีวิตที่เหลือเพื่อปทุมธานี พร้อมเข้ามาสารงานต่อ ก่องานใหม่ รับใช้เหมือนเดิมพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง เบอร์ 3 มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข พร้อมรับใช้ประชาชนพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง เบอร์ 3 คนพื้นที่เข้าถึงเข้าใจ แก้ไขปัญหาตรงจุดพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง เบอร์ 3 จริงใจ ใกล้ชิด พร้อมรับฟังปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เลือกพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง เบอร์ 3 ทำงานได้ทันทีปทุมธานีต้องไปต่อพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง เบอร์ 3 พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายนนี้ 22 กันยายนนี้ เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ชาวปทุมธานีพร้อมใจ เลือกเบอร์ 3 พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง เบอร์ 3 เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง เบอร์ 3 พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง เบอร์ 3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 
เอามาน้องมาไปช่วยกันกาเบอร์3ได้ไหมบิ๊กแจ๊ดคนนี้นั่นไงโยบิ๊กแจ๊ดคนนี้นั่นไงพูดจริงทำได้ละไม่มีเลี่ยงหลบเลือกคนทำงานน่าคบงานไหนได้พบมีความตั้งใจเด้อไปเลือกกันเด้อพี่น้องไปเลือกกันเด้อพี่น้องเลือกคนใช้คล่องละเบอร์3นั่นไงตอน8 โมงเช้าละช่วยกันออกไปฝากเบอร์3หน่อยละเนาะอย่าลืมแม่พ่อช่วยกันดังว่าเราต้องไปกาละออกไปใช้สิทธิ์เลือกคนใกล้ชิดละช่วยกันบอกต่ออย่าลืมกันหนอเบอร์3น้องพี่